When it's time, you're here. I've been waiting.
น่ารักอ่ะนะครับนะครับก็ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับสู่ Lifestyle Channel นะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม RoV เช่นเคยนะครับก็เลือกเป็น Sinestrea นะครับในเกมนี้ที่เล่น jungle นะครับมาดู line up กันสักหน่อยก่อนเข้าเกมนะครับเกมนี้ที่ผมหยิบเป็น Sinestrea เนี่ยไม่ใช่สิ้นคิดนะครับเอาจริงๆผมโคตรเสียเปรียบเลยนะครับลองดูอีกทีมนะครับมีทิวเลนมีวีล่านะครับคือถ้าอี2ตัวนี้ combo ผมได้นี่ก็คือว่าอย่าว่าแต่แลกเลือดเลยครับได้แต่ยืนนิ่งๆแล้วก็ตายไปเลยมากกว่านะครับ อ่ะก็อีกทีมมี support เป็นเพน่านะครับส่วนนี้ผมก็มีแก๊กนะครับมีลาวิวแล้วก็มีซาต้านะครับก็ เอาละนะเกมนี้เนี่ยดูทรงแล้วอันตรายมากๆนะครับเข้าผิดจังหวะชีวิตเปลี่ยนนะครับกลายเป็นเราโยนเกมได้เลยนะ อ่ะก็เริ่มเกมกันเลยนะครับผมเราก็ไปฟาร์มกันที่ blue buff นะครับเพื่อที่จะได้ไปจบเลน carry นั่นเองนะครับคือที่จริงถ้าเลน carry อยู่ข้างบนยังไงผมก็เล่น blue buff ก่อนอยู่แล้วนะครับก่อน red buff เนาะคือที่จริง Sinestrea มันไม่ได้ใช้ mana หรอกครับแต่ว่าผมชอบที่ skill มันเร็วๆอ่ะ
It's always a party
<laughs> นะครับ
with Wave.
อ่ะอันนี้เนี่ยจะเริ่ม red buff ก่อนก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับเพราะ Sinestrea ไม่ได้ใช้ mana นะครับเพื่อนถ้ายังไงก็ไม่ผิดนะครับแต่อยู่ที่ว่ารูปเกมเป็นยังไงนะครับอันนี้เราก็ต้องดูด้วยมีเพื่อนมาช่วยฟาร์มนะครับผมครับ อ่ะเราก็จังหวะนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับพันดิตก็เพิ่งมากดตัวนี้นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับ เราก็จะได้ฟาร์มเร็วขึ้นด้วยนะครับ Sinestrea นี่อันนี้ผมบอกเลยต้องระวังนะครับถ้าอีกทีมมาเวทมาอะไรแบบนี้เนี่ยต้องดูเลือดตัวเองนะครับ save เลือดตัวเองด้วยในขณะที่ฟาร์มนะ
Is there like
คือเพื่อนๆจะสังเกต
strawberry cake after the show?
ว่าผมเจอเกมสบายๆมากเลยเนาะป่าไม่โดนรบกวนเลยนะครับแต่เดี๋ยวก็จะมีเกมที่เล่น Sinestrea และโดนป่วนป่าแบบโดนป่วนยับเลยนะครับอันนั้นอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาลงวิธีพวกแก้เกมอะไรให้นะครับรอดูได้เลยนะ
Gotcha.
อ่ะเกมนี้ก็เล่นสายธนูฟาร์มครับผมพลังแฝงก็ยังคงเป็น Curse of Death นะครับแล้วก็เป็น Gunslinger Recovery Plus นะครับมาครับจังหวะบวกแรกครับผมก็ตีก่อนเลยเอานี่ไงนะครับยังไง ผมเพื่อนเราเก็บเพน่าไปแล้ว โอ้โหไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ไม่เป็นไรนะครับต้นเกมปกตินะ แต่ถ้าช็อตเมื่อกี้ผมตายนี่คือหงอยเลยนะ ก็มาเข้าเป็นมังกรเล็กต่อนะครับผมเก็บเงินเก็บทองเก็บเม็ดฮิวกันไปนะครับ แต่โอ้แต่แล้วทิวเลนไปไหนเนี่ย ทิวเลนไปไหนเนี่ย
Keep an eye on Abyssal Dragon.
โอ้ทิวเลนเพิ่งมา
Dragon and Slayer
โอ้นั่นทิวเลนเพิ่งฟาร์มเสร็จนะน่ะเฮ้ยจริงเหรอ
Keep your chin up.
เฮ้ยทิวเลนเมื่อกี้มันโล่ตันเลยนะ
We're all
ทีมเราก็ไม่ได้ไปป่วนป่านี่หว่าทำไมมันดูฟาร์มช้าจังเลยอะ อ่ะก็กลับมา ฟาร์มกันต่อครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเข้ามังกร Abyssal Dragon กันนะครับ โอเค ก็ตีไปก่อนครับอันนี้ตีธรรมดาดูดเลือดไปก่อนนะครับ
It's always a party with Wave.
ตีธรรมดาตีใกล้ตีใกล้ต้องใช้คำว่าตีใกล้เนาะ <laughs> นะครับ ก็เข้าตัว Abyssal โอ้โหเพื่อนเราเก็บรัวๆเลยอ่ะ เฮ้ยเกมนี้เพื่อนเราโหดมากเลยอ่ะ เอาว่าเก็บทิวเลนได้ด้วย แล้วยังไงแล้วลิกเตอร์นี่เดินเหมือนเพื่อนแลกเลือดไปหนึ่ง step ครับผมและตีสดดูดเลือด ออกจากวงนิดนึงเล่นระยะนิดนึงโอ้โดนใบอีก โอ้ไม่เอาแล้วก็ได้
Keep an eye on
เจ้าได้ไงล่ะโซก้ายืนโคตรนิ่งเลยแล้วยังไง โอ้โหนายปล่อยให้มันทำร้ายเราแบบนี้ได้ไงอะโซก้า โอ้เอ้ยยิงไปหนึ่งดอกยิงไปหนึ่งดอก นะครับอ่ะก็ หาทำกันต่อนะครับเพราะตอนนี้เราได้ Abyssal มาแล้วนะครับเราก็จะตีฮีโร่ creep แรงขึ้นนะครับ ลองมาดูกันนะ โอ้โหวีล่ามันไม่แหลมว่ะถ้าเมื่อกี้วีล่าแหลมนี่ผมบอกเลยอย่าอ๋อเข้ามังกรกันอยู่ อ๋อมันมาเดินล่อเราที่จริงเข้ามังกรแล้วมันจะคุ้มเหรอครับจังหวะนี้ก็ยิงไปยิงไปยิงไปเรียบร้อยครับเก็บวีล่าไปแล้วก็เก็บเพน่าไปอีกแล้วขาไปนี่ยังไงโอ้โหแก๊กดึงไม่โดนแหม นะ
Is there life
คือถ้าแก๊กดึงโดนนี่บอกเลยว่ามีอีกศพนะครับ
after the show?
อ่ะก็มาเก็บบูฝั่งตรงข้ามเสร็จปุ๊บผมก็เข้าคีปเล็กต่อเลยนะครับกดดันไม่ให้ทิวเลนได้ฟาร์ม
Gotcha.
สบายๆเลยนะ รอบนี้จะกดดันต้นเกมให้ดูกันนะครับคือที่จริงก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหม แล้วลาวิวยิงด้วยครับผมไป1 2 3โอ้โหเข้าพุ่มอีกแล้ว จ้างช่างมาตัดหญ้าตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมก็เอาลงไปตรงนั้นโอ้โหวีล่าเจ็บอันนั้นน่ะ โอ้โหวีล่าเจ็บแน่นอนเนี่ย แล้วดูทิวเลนดูทิวเลนเฮ้ยทิวเลนมันจะยิงกันตีเรา
X.
ไม่ได้กินผมหรอกครับ Sinestrea นะครับถ้าเกิดเลือดมันต่ำกว่า 30% เนี่ยนะครับตัวมันจะตีดูดเลือดได้แบบ แรงมากนะครับแล้วก็ตีธรรมดาเร็วนะครับแล้วก็วิ่งเร็วมากๆด้วยนะ
I'm awake.
Sinestrea นะครับมันมีความสามารถอยู่นะ เอาล่ะยังไงซาต้าปีกลางเฮินไป เอาซาต้าเครื่องตกซาต้าเครื่องตกเรียบร้อย โอ้โหลาวิวซ้อนทีลาวิวโอ้โหอันตีอีก เฮ้ยลาวิวตัวนี้เราแลกเลือดเป็นหนึ่ง step ครับ แลกเลือดเป็นหนึ่ง step เรียบร้อย เฮ้ยลาวิวตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยว่าแล้วทำไมด้านล่างนี่คือแบบ เล่นดีจัดนะโอ้โหลาวิวเป็นเคีย
Always a party
สาตาบอกว่า ตก
with me.
เห็นดูสงสาร อ่ะ ก็เอาป้อมกลางนี้ต่อเลยนะครับผม นะแลกป้อมล่างกับ2ป้อมมาคุ้มครับโคตรคุ้มเลยเราได้สเปซในการเล่นเยอะกว่าเดิมนะครับนะ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมา ให้ดูกันในเกมนี้นะครับว่าอีกทีมเนี่ยนะครับโดนทำให้เสียรูปขบวนเกมเป็นยังไงนะครับ ลิกเตอร์ก็มากันบนใช่ไหมนะครับอันนี้ผมเล่นแหลมเลยนะยอมเล่นแหลมเพื่อให้เขาเข้ามานะซูก้าจะได้ซ้อนเราไปอติอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้เก็บลิกเตอร์แต่ว่ามันไม่ตามแผนเรานะลิกเตอร์มันไหวตัวทันนะ แต่เพน่ามาซ้อนมันถึงจะกล้าเล่นนะครับเอาละด้านบนผมปล่อยให้เพื่อนเล่นเลยนะครับเพราะว่าผมดูทรงแล้วเนี่ยเกมนี้ลาวิวนะแก๊กเล่นเป็นโคตรๆเลยนะครับเพราะงั้นผมก็จะ ไปทำเลนอื่นนะครับแล้วจังหวะนี้ยังไงคาเฟนี่แหลมวีล่าแหลมโอ้ผมก็ไม่กล้าเข้าอ่ะ ถ้าโดนวีล่า skill เต็มชุดนี้นะว่าผมนี้ลงไปคุยกับรากมะม่วงแน่แล้วข้างบนเขา5เลยครับ ข้างบนเขา5ผมส่งซาต้าไป1ครับอันนี้กดโซโล่นะกดโซโล่นะ ผมก็เก็บมังกรและบิซอลไปก่อนครับเอาละทุกคนตีแรงขึ้นแล้วสู้ๆนะเพื่อนๆเราจะไปแยกดันกลางเนียนๆครับ เพราะว่าข้างบนเขาอยู่กัน5แล้วทีมเรามันเอาอยู่อ่ะนะครับ roam carry เราเล่นดีนะครับเพราะงั้นเราเชื่อใจเพื่อนนะครับ เอาละผมก็โผล่เคลียร์ creep เลนกลางให้เขาเห็นนะพอเขาเห็นนะครับเขาก็จะเลิกลักแล้วตอนนี้เลิกลักแล้ว
After the show.
โอ้เพน่าโดนเก็บไปแล้วนะครับอ๋อเนี่ยเขาก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะมา กดดันผมหรือว่าบวกต่อนะครับเขาส่งลิกเตอร์มาคุยกับผมนะแต่บอกเลยว่าไม่เป็นผลครับ นี่ผมกดดันลิกเตอร์นะเกือบตายนะครับนะถ้าตายก็คือผมเข้าป้อมต่อเลยแล้วทิวเลนครับทิ้งเพื่อนมากันบ้านครับแล้วคาเฟนี่ก็ทิ้งเพื่อนมาด้วยวีล่าตายตัวเดียวเลยครับเอาละอีกทีมมันเริ่มไม่เป็นรูปขบวนแล้วจังหวะนี้ผมก็ลงมาล่างต่อนะครับมาเอาป้อม นะปึ๊บโอ้โหไม่กลัวเลยครับ ulti คาเฟนี่อ่ะผมบอกเลย นะ โอ้ที่จริงน่าเข้าคาเฟนี่อ่ะผมลืมไปว่าทีมเขา3คนอยู่ข้างบนใช่ไหมวีล่าตายเขาอยู่คนเดียวอ่ะ โอ้ย เสียดายเสียดายอ่ะไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ก็ double buff ให้เพื่อนเหมือนเดิมเลยครับผม นะ
Always a
เราใช้ประโยชน์จากตัวละครให้เป็น ให้สูงที่สุดแล้วตอนนี้แพนด้าเข้ากลางครับอีกทีมก็เลิกลากอีกแล้วครับ
With this strength,
เนี่ยวีล่ามา เคลียร์ creep คนเดียวอย่างเงี้ยผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับอีกทีมเนี่ยเสียรูปขบวนเกมเรียบร้อยแล้วครับ
I'll light up the cosmos.
เขากำลังตามเกมเราแบบไปไปมามาเลยนะเราไปนี่เขาก็ต้องตามเราไปนู่นเขาก็ต้องมานะครับตอนนี้คือเขาเนี่ยไม่มีแผนแล้วนะครับ และด้านบนก็โดนเก็บ support ไปอีกนะ แล้วผมก็กดดันต่อเนื่องครับนะสร้างจิตวิทยาโดยการเก็บ objective ใหญ่ๆนะครับให้มันประกาศในเกมอ่ะทำให้เขากดดันแล้วก็สิ้นหวังจะด่ากันทีก็เอาเลยครับ จังหวะนี้ผมก็เริ่มมา กดดันฝ่ายตรงข้ามด้วยจิตวิทยานะและการที่เราเอา buff แบบนี้เพื่อนเราก็รวยไปด้วยนะครับเหมือนกับคลิป Sinestrea ที่ผมลงไปนะครับเก็บ double buff พาเพื่อนรวยนะครับไปดูกันได้นะ
Light up the cosmos.
อันนี้ก็ผมไม่ค่อยได้บู๊ใช่ไหมนะครับก็กำลังจะบอกเพื่อนๆครับว่ามันไม่จำเป็นนะครับมันไม่จำเป็นเรามาเก็บ double buff พาเพื่อนรวยนะครับแล้วไปแบกทีมตอนหลังยังได้เลยเผื่อเพื่อนเราเนี่ยเสียเปรียบขึ้นมานะ เราก็ได้เอาความรวยของตัวเราเนี่ยนะครับไปแจกจ่ายเพื่อนๆด้วยนะครับก็จะได้ช่วย ยัน fight กันหรือว่า snowball กันต่อนะครับตอนนี้ผมก็มาเก็บเป็น Abyssal Dragon ต่อนะครับเพื่อที่จะได้ double buff double buff กันต่อเนื่องนะครับและตอนนี้ก็ลาวิวลงไปยิงด้านล่างแล้วนะครับเขาก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมในการเก็บตัว Abyssal Dragon นะครับ อ่ะ creep กลางเข้าครับผมนู่นคาเฟนี่ต้องกลับไปกันอ่ะคืออีกทีมเนี่ยไม่ได้ fight ดีๆเลยครับผมบอกเลยเกมนี้นะ เนี่ยเพื่อนๆอยากดูเกมแบบสไตล์อย่างนี้ใช่ไหมนะครับ ไม่รู้อยากชอบดูกันหรือเปล่านะแต่จังหวะนี้ยังไงคาเฟนี่ครับแหลมโคตรเลยครับเอาไป1ปลาครับผม แล้วผมก็ปล่อยตัว Dark นะครับกดดันอีกทีมนึงไปอีกนะ แล้วเพน่าเดินอย่างนี้ก็โดนไปดิครับ ฮิวก็ไม่ขึ้นนะครับ แล้วยังไงต่อวีล่า แล้วโอ้โหแก๊กดึงไม่โดน น่าจะแก๊กดึงโดนนะ โอ้โหเป็นศพแล้วจังหวะนี้ผมก็เข้าไปเลยครับมันชุบใครไม่รู้แต่ผมเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็จบบ้านเรียบร้อยใน9นาที50วินะครับตีง่ายๆก็10นาทีเป๊ะครับจบบ้านเร็วอีกแล้วนะครับคลิปนี้ กดตัวปรับวิชั่วไป1ที อย่างสวยแล้วก็ตื้อดีดีน่ารัก นะครับเป็นไงนะครับเกมเร็วครับผมเล่นจนอีกทีมเสียขบวนคือจะกันก็ไม่กันจะไปดันก็ไม่ดันฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์มนะครับ ก็ให้ลาวิวไปเลยครับนะเล่นโคตรดีนะครับอ่ะเกมนี้ก็นำมาฝากกันอีกนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเจอกันคลิปนะครับผมสวัสดีครับ